ไม่อย่าไว้ใจเด็กฝั่งธน
เส้นเก่าๆมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะเมื่อก่อนมันไม่ได้แบบว่ารถเยอะขนาดนี้ไง
เป็น คลองภาษีเจริญนะ
คุณจะถึงจุดหมาย
โอ้วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ <laughs> นี่เรามาวัดนาคปรกนะครับ ทางเข้าเป็นแบบนี้เล็กๆเหมือนบ้านคนเนาะ
คุณมาถึงแล้ว
มีที่จอดรถไหมนะตรงขวามือได้ไหมหรือต้องบน หรือว่าเข้าจอดได้เลยไม่รู้นะ อ๋อนี่ไงนี่ฝั่งนี้ก็เต็มเลยที่จอดรถมีห้องน้ำด้วย ซ้ายมือนะเพื่อนๆมาถึงปุ๊บเลี้ยวซ้าย
มันมี มันมีทั้งซ้ายทั้งขวา
อ๋อได้หมด
ที่จอดรถ
โอ้เปิดไฟเลย เปิดไฟต้อนรับเราเลย โอ้นี่กำลังสร้างพระ
สามเณร
บวชสามเณร
บวชภาคฤดูร้อนที่เจ้านนท์มาบวช
อ๋อ
เข้ากับท้องฟ้ามากเลย
เออเจ้าทองไป
เอาจริงๆ จะไปเข้าอันนี้กันไหม
มานี่ก็ได้มานี่แล้ว อย่างนี้ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับตามกำลังศรัทธาผมสีขาวดีกว่า
ธูปสามดอกเทียนหนึ่งเล่มซึ่งเขาทำไว้แล้ว
ธูป อ๋อนี่เขาทำจัดชุดไว้แล้วนะ จุดเทียนด้วย จะเป็น พระสังกระจายนะครับ แล้วก็จะมีนาคปรก คุมอยู่ด้านหลังนะครับ อ๋อนี่คือไม้ตะเคียนห้าร้อยปี เป็นพระพระนาคปก
พระพระหน้าปกไม้ตะเคียน
ทำจากไม้ตะเคียนเหรอ
อืม
โอ้ห้าร้อยปีอยู่ตรงนี้นะครับ
ให้
หืม
ให้กราบขอพรชโลมน้ำมัน
มี คิว อาร์ code เลยเสร็จเลยนะมีค่าน้ำประปา สามเณรฤดูร้อนนะครับแบ่งเป็นสัตว์เป็นส่วนเลยนะครับมี ถวายข้าวด้วย
เห็นไหม
รอ
ปีเจ็ดเป็นปีมะแม่
เป็นประจำปีเกิดเลยนะครับ นี่มะเมียเหรอของตั้มเอง ครับเป็น
ปางสนเข็ม
ปางสนเข็ม อันนี้คือปีมะเมียนะครับ
อ่าเออจะมีเขียนด้านข้าง
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับ นี่เจอปีของลุงตียัง นี่เหรอ
อีกขาง
ว่านี้ภาพนี้สวยนะ
จกแก้วให้เป็นที่กระจก
กระจกสี
ใช่ปะกระจกปะ
กระจกสี ป้าเดี๋ยวเราเข้าไปอีกอุโบสถหนึ่งนะฝั่งนู้นจริงๆอ่ะเดินเดินก็ได้แต่ผมอยากไปถอดรองเท้าตรงนู้น ทีเดียวเลย โอเคขอบคุณครับ ผมตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟด้วย ทำดีนะ หรือเข้าไปอีกเข้าทางนี้ปะ วิหารขาวอะ วิหารหลวงพ่อโตนะครับตรงนี้ ฝนตกละ โอเคเดี๋ยวเราเข้าโบสถ์ขาวกันนะครับอ๋อมีทางเข้าแยกกันนะ
มีลอดอุโบสถ
เออจริงเหรอ ตรงนี้เขามีลอดโบสถ์ด้วยนะครับปะเข้ากันถอดรองเท้าตรงนี้เหรอเดี๋ยวเขามีที่จอดจอดรองเท้าป่ะ
อ๋อมันก็ต่อมาจากตรงนี้
อืมตรงนี้มีพระด้วยนะ พระที่นี่จะเหมือนทำเหมือนเหมือนคนนะไม่ใช่พระพุทธรูปนะครับ ไป เฮ้เจ้าเจ้าพ่อหลวงพ่อเจ้าสัว
เจ้าสัว
ฝาแปลกดีอะเหมือนแบบเมืองจีนเลยอ่ะ
อันไหน
เนาะข้างบนอ่ะ
อืมอ้าวย่านนี้ย่านนี้เป็นวัดแนวนี้อยู่แล้วจริง
แต่แต่ไม่เคยเห็นฝาผนังแบบนี้เลยนะ
เออ
อ๋อ มีเจ้าถิ่นบอกว่าอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ข้างบน ใช่ไหม
อยู่ข้างใต้
ข้างใต้ เดินไปดูหน่อยสิ ลอดโบสถ์เก่า
ไหว้พระนาคปกสองร้อยปี
ถอดรองเท้าตรงนี้นะ ได้เนาะ โอเคขออนุญาตนะครับ โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ขออนุญาตขึ้นไปดูได้ไหมครับ อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ ขอเดินหน่อยละกันนะ
เอออ่าเดินเดี๋ยวเดินให้
ให้เดินเดินเดินเป็นเวียนเทียนนะครับ นี่มีพระ
พระประจำวันศุกร์
พระประจำวันด้วย ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดิน เดินสักรอบนึงแล้วกันนะครับ ตรงนี้ให้เดินเหมือนเดินสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับฝั่งนี้ได้ อ้อมอ้อมเป็นวงกลมนะ
เดินทางสองที เหมือนกระเบื้องกระเบื้องมันระเบิด
เออ
กระเบื้องเหมือนตีเหมือนที่บ้านตีไปตัด
อืมออกตามทางออกที่เขากำหนดไว้ดีกว่า โอ้ฝนตก <laughs> ไปใส่รองเท้าด่วนเลย
ทางออกนะ
อ๋อนี่ทางออก
เขามาถ่ายรูปไหม มุจลินนาคราชมาถ่ายให้
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย
อันนี้ถ้ำเบี้ยแก้นาค
สืบสานพระพุทธศาสนากับโครงการบรรพชาสาม
อ๋อ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ก่อนไหว้พระก่อนแล้วกันนะ
ปลูกต้นกล้าในนาบุญสมทบทุนได้ตามกำลังศรัทธาติดต่อสอบถามรายละเอียด
อ๋อ อันนี้ของ หลวงพ่อชู หลวงปู่ชู
อ๋อตอนนี้ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับโอเคโอเค
อธิษฐานเสร็จแล้วเดินผ่านได้เลยตั้งต้องอธิษฐานก่อน
อุ้ย ให้อธิษฐานตรงนี้นะ
ศาสนากับโครงการบรรพชาสาม
ขอให้ถูกร่ำรวยถูกรางวัลที่รางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วผมจะกลับมาทำบุญนะครับ
ติดต่อสอบถามรายละเอียด
โอเคพอออกมาปุ๊บก็มาขอพรเจ้าแม่กวนอิมต่อนะครับ ขึ้นไปไหว้ปะ ถอดรองเท้าตรงนี้ ถอดรองเท้าตรงนี้นะจ๊ะ
ไปขอแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราเข้าถ้ำ
เบี้ยแก้
เบี้ยแก้นาคราชนะครับ จะอยู่ข้างล่างนี้ถอดหมวกนิดนึง แต่ไม่น่าจะต้องถอดรองเท้านะครับเพราะว่าตรงนี้
แก้แก้ไขเหรอแก้ไขสิ่งร้ายให้กลายเป็นให้กลายเป็นดี
ให้กลายเป็นที่
ชีวิตสดใสโชคดีตลอดไป
โอเคครับสาธุครับ ใช่ไหม อย่างเงี้ยมีหินอย่างเงี้ย
เขามีบอกว่า เอาหน้าผากแตะ เบี้ยครูใหญ่ สิ่งร้ายให้กลายเป็นดี
จริงเหรอ
อันนี้ถ่ายรูป คู่ยันใหญ่ ปลอดภัยทั่วทุกทิศมีมิตรทั่วทุกที่
ถ่ายรูปคู่กับองค์เนี้ยเหรอ
ไม่ตั้งห้องเนี้ยแล้วเก่งวันนี้ถ่ายให้
ไปไปกันต่อนะครับ
เขาจะมีลงยันมียันแคล้วคลาดยัน
อืม
ยันเรื่องปลอดภัยอะไรเนาะ
โอ้
ประตูโภคทรัพย์
อืม
เนี่ย คือความอยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุขร่มเย็นโชคดีร่ำรวย
วัดนาคปกก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้จะมีพระพุทธรูปกำลังจะสร้างอยู่ น่าจะอีกวัดหนึ่ง
วัดนาคปรก
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ